แล้วกลับยังไง
เอาไปลงกลุ่มสกรรมอะลงกลุ่มลงในดิสเซิร์ฟอะผมก็ลองได้ครับลองได้
อันนี้ตีกันด้วย
โอ้ย
ทำดาบกันแล้ว
อันโคตรใหญ่เลย
คาตานะต้องจับสองมือพี่
เฮ้ยของผมมันตั้งไม่ได้ว่ะเฮ้ย
ตั้งไม่ได้
ใช่เวลา
เอาแบบ
เนี่ยหมดกับโทรศัพท์กี่แสนวะเนี่ย
อู้
ก็ได้พี่ขวานก็ได้ขวาน
ไม่ได้ว่ะ อู้ มาสิ
โอ้โห
มา
แคบลงกลุ่มพี่แคบลงกลุ่มลงกลุ่ม
สิ
ทำไมอ่ะ
เจอตะบุไรกู
ดูดาบดูจอพี่บอลดิ
ไหน
เออ
บอลดาบยักษ์
นี่ เอาอิโต้มา
เฮ้ยพี่บอลทำไงอ่ะ
เอาเนี่ยเอามีดหรืออะไรก็ได้มาปาใส่ไอ้ตรงตัวเลขอ่ะมันจะบั๊กกลายเป็นมีดยักษ์หมด
พี่บอล
ใครอยากมา
นี่คาตานะยักษ์ของพี่มาแล้ว
ไหนโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยผมกำลังจับอยู่
ไอ้เหี้ย เหี้ยโหดจัดเลยว่ะไอ้สัส
3 นาทีเว้ยด็อบบี้จะหมดเวลาแล้วเว้ย
เร็ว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 
กี่นาทีใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกหน่อยเดียว
นี่เอานี่พี่
2 นาที
ผมเอาหิมะยักษ์ผมเอาหิมะยักษ์
ขับมอไซค์มาโลด
เจอหิมะยักษ์
<laughs> ก้อนมันเลอะ ไอ้มื
เฮ้ยมาแล้ว
แล้วถึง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 แล้ว
อคมเลย